สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลย เข้าสู่รถมือสองยิ้มยิ้มนะ วันนี้ยิ้มพามาชมรถ Toyota เอ่อ Toyota Corolla Altis นะคะ มีตั้งแต่ตัว หนึ่งจุดหก จี นะคะ ตัว หนึ่งจุดแปด Sport E Sport จี อาร์ Sport ก็มีนะคะ ตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Hybrid ธรรมดาก็มีนะคะ อ่ะ มียาริเอเอที Toyota Corolla นะคะ Altis นะคะ มีให้เลือกประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ คันเลยนะ เราไปเริ่มคันแรกกันเลยนะคะพี่ อ่ะ คันแรกจะเป็นคันนี้ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี นะ เป็นปี สองพันสิบเก้า ไมล์รถจะอยู่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน โลนะคะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะคะ อันนี้หนูตีตัวเลขกลมๆให้ลูกคุณลูกค้านะคะ มาข้างในนะคะ ออปชั่นเขาครบจบมากคันนี้นะคะ เป็นรถที่ได้รับชื่อเสียงเรียงนามว่าเป็นรถที่อึดถึกทนแถมประหยัดน้ำมันนะ คันนี้มาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอ touch screen อ้อไม่ใช่ค่ะ ขออภัย หน้าจอเป็นหน้าจอเดิมของทางเอ่อ Toyota เขาผลิตมาเลยนะคะ เบาะหนังเนาะ เป็นเกียร์ออโต้ปุ่ม push start ให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ ทุกอย่างยังเดิมโรงงานหมดนะคะ การันตีว่าไม่ใช่รถแท็กซี่ ไม่ใช่รถติดแก๊สนะ ทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้หมดเนาะ มีรถให้เลือกเยอะเลย แต่อันนี้เป็นตัวเริ่มต้น หนึ่งจุดหก จี นะคะ เป็นปี สิบเก้า เมื่อกี้ ส่วนต่อมาคันนี้ไฮบริดนะคะ Toyota Altis ตัวไฮบริดและ ซึ่งประหยัดน้ำมันมากนะคะ ไฟหน้าสวยคมกริบนะคะ รู้เลยว่าตัวนี้คันนี้เป็นไฮบริดนะคะ คันนี้ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจะเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ แม็กเป็นแม็กธรรมดาเนาะ ไม่ใช่แม็กอลลอยนะคะ อ่ะ ไป เราไปรับชมภายในกันว่า Toyota Hybrid คันนี้ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Mid นะคะ ก็ตีว่าผ่อนอยู่ประมาณ หมื่น หมื่นหนึ่งพัน ประมาณนี้เลยนะคะ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะคะ รับสายโทรเข้าโทรออกได้เรียบร้อยหน้าจอ touch screen นะคะ อ่ะ คันนี้ออปชั่นครบจบเลยนะคะ เบาะออกแนวสปอร์ตด้วย สวยแบบนี้นะคะ หาได้ที่ไหนอย่างกับมือเดียวป้ายแดงนะคะ อ่ะ อันนี้คือโซนผู้โดยสารด้านหลังเนาะ โซนผู้โดยสารด้านหลังจะมีแอร์หลังสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ อันนี้เราไปแบบเร็วๆเร็วๆนะจ๊ะพี่จ๋า ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ชอบไฮเอ่อ Toyota Yaris เอ้ย Toyota Altis นะคะ มาได้เลยนะที่เพชรยนต์ ไม่ใช่รถแท็กซี่นะคะ ส่วนมากจะเป็นรถปลดระวางนะคะ รถเอ่อหมดอายุขัยของทางบริษัทต่างๆนะคะ อ่ารถมีเข้าศูนย์นะคะ มีเล่มรถเอกสารทุกอย่างชัดเจนนะ คันนี้เป็น New Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นปี สองพันสิบเก้า ไมล์รถจะอยู่ที่ แสนสี่ กิโล คันนี้ล็อกนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้เรียบร้อยนะ คันนี้ ส่วนต่อมา Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นปี สองพันสิบเก้า นะ ไมล์รถอยู่ที่ แสนห้า นะคะ ประมาณนี้เลย <coughs> อ่ะ โซนตรงนี้จะเป็นด้านหลังท้ายรถเลย ต่อมาคันนี้ Altis หนึ่งจุดหก จี สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า เนาะ ไมล์รถอยู่ที่ แสนสี่ นะคะ เบาะเบาะข้างใน เบาะข้างในจะเป็นเบาะสีทูโทนนะคะ จะเป็น เอ่อ เทาครีมตัดกันนะคะ เบาะทูโทนสีเทาครีมตัดกันเนาะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ออปชั่นเขาครบจบเลย เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันขับไปทางไกลหรือในเมืองนะคะ ประหยัดน้ำมันเลยทีเดียว เป็นรถที่อึดถึกทนมาก ถ้าได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ แถมรถนะคะ การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ อ่ะ ส่วนต่อมาคันนี้ Toyota Yaris เอ้ย Toyota Altis นะคะ New Altis หนึ่งจุดหก จี เหมือนกันนะ ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ไมล์รถอยู่ที่ แสนเจ็ด นะคะ คล้ายๆกับคันเมื่อกี้เลย อ่า เหมือนกัน Altis New นะคะ หนึ่งจุดหก จี ราคา สามเจ็ดเก้า เนาะ ไมล์ สองแสน ตัวนี้ New Altis หนึ่งจุดแปด Sport เป็นตัวสปอร์ตนะคะ ซึ่งความแตกต่างก็คือ เห็นไหม แบบนี้กับแบบนี้ ความแตกต่างก็คือ <coughs> โฉมนี้โฉมสปอร์ต จะแต่งแต่งออกมาให้มันดูสปอร์ตขึ้นนะคะ แถมแม็กเป็นแม็กอลลอย ทูโทนนะคะ สองสี สวยมากนะคะ คันนี้ หารถใช้คุ้มๆ มาได้เลยที่เพชรยนต์ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาวนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอทัชสกรีนให้คุณลูกค้าทุกๆท่านเรียบร้อย โฉมจะเป็นประมาณนี้นะคะ ด้านในเบาะหนังเนาะ สีดำ <coughs> เบาะหลังนะคะจะมีผู้โดยสารด้านด้านด้านหลังนะคะ จะมีแอร์หลังให้สำหรับคนนั่งด้านหลังด้วยนะคะ กว้างขวางเลยทีเดียวขับไปต่างจังหวัดขับในเมืองไม่เมื่อยเลยนะพี่นะ ถ้าพี่ชอบมาจัดเลยนะคะ ยิ้มยินดีบริการมาได้เลยที่เพชรยนต์ตัวนี้จะเป็นตัวไฮบริดนะคะ อ่า แม็กอลลอยนะคะ อันนี้ไฮบริดสีขาวเนาะ ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์รถอยู่ที่ ห้าหกหมื่น โลนะคะ ก็จะผ่อนอยู่ หมื่นหนึ่งพัน นะคะ ประมาณนี้เลย ถ้าพี่ชอบก็มาจัดได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก เครดิตดีฟรีดาวน์พร้อมดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ทุกอย่างเป็นไปตามเงื่อนไขของธนาคารนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าอยากมาดูรถ Toyota Altis มาได้เลยที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ ถ้ามาก็ติดต่อเซลล์ยิ้มนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ